สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ คนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษ อี พี ที่เก้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสอง สองร้อยบาทนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จเก่านะครับเนี่ยครับ สมเด็จเก่าๆเลยนะครับ สองร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็น สมเด็จเจ้าคุณนอนะครับ หลังอุนะครับ สมเด็จเจ้าคุณนอหลังอุนะครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารครับเหนือนุ่มเลยครับ หมายเลขสามนะครับเป็น หลวงพ่อทาไอหลวงพ่อ ลูกถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ มีจานนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ หลังมีจานนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่ธรรมรังสีนะครับ มีตะกรุดมวลสารแล้วก็จีวรนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ ปิดตาเนื้อผงนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น พ่อสมชายนะครับ หลังเสือยืนนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นครูบาดวงดีนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ ครูบาดวงดีปีหนึ่งแปดนะครับ หมายเลขแปดเป็นเจดีย์อินโดจีนนะครับ ตะไบด้านล่างนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิตาเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ ด้านหลังมี ยันแล้วก็หมายเลขนะครับ มีตอกสองสามโค้ดนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อสวงนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อสวงชีพขาวนะครับหลังยันนะครับ หมายเลขสิบสองก็เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสวงนะครับ เป็นรูปถ่ายสองหน้านะครับ เป็นกระจกนะครับ หมายเลขสิบสามครับเป็นคุณแม่บุญเรือนนะครับ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโพนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับปี ปีสิบสามนะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญพระธาตุ นครศรีธรรมราชนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เก่าสวยนะครับ นี่ครับมีเส้นแตกตาม แตกเล็กๆตามบริเวณเจดีย์นะครับ นี่ครับ เป็นเจดีย์นะครับ มีเส้นแตกเต็มเลยครับนี่ครับ อันนี้สิบหกนะครับเป็น เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับเป็นล็อกเก็ต หลวงปู่เริ่มปรโมปรโมนะครับหลวงปู่เริ่มวัดจุกเชิญครับ หมายเลขสิบแปดครับ เป็นพระลือนะครับ เนื้อดินนะครับ สิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับอุดกิ่งนะครับ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ รุ่นหายห่วงนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ยี่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญพระครูสุวรรณนะครับสุนทรนะครับ วัดตะกล่ำนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นรูปหล่อเก่าโบราณนะครับ ก็รูปหล่อโบราณครับนี่ครับตะไบหยาบๆนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อ กั่วเก่าเลยนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญรอ หน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับหนังยันนะครับนะครับเป็นรอโบราณนะครับ รอยเบ้าแตกมีรอยเนื้อเกินนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเสือหลวงปู่มั่นนะครับเสือหลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ เสือหลวงปู่มั่นทัตโตอุบลนะครับยี่สิบเจ็ดครับเป็น พระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเปิมเนื้อดินนะครับ คมชัดนะครับ ยี่สิบแปดเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ทางพระอาจารย์นองนะครับปีสามแปดนะครับ สภาพยังสวยนะครับ สามสิบนะครับเป็นหลวงพ่อเนียมนะครับสองหน้านะครับ ตะกั่วเก่านะครับ พ่อเนียมครับ สนใจนะครับ ในการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษ อี พี ที่เก้านะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือเบอร์เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับขอบคุณครับ